วันนี้มีแหวนไพลินทรงสวยนะครับผมดีไซน์ชิ้นงานเขาจัดว่าเป็นดีไซน์ที่มีเอกลักษณ์เลยนะครับ เป็นไพลินล้อมเพชรนะครับ เม็ดพลอยเขาเป็นทรงรีเจียระไนนะครับผมแล้วก็ฝังหุ้มเข้าไปในตัวเรือนของแหวนนะครับ แล้วก็ดีไซน์ชิ้นงานเขาก็ยังล้อมรอบด้วยเพชรทั้งหมด ห้าสิบ ตังค์นะฮะเป็นเพชรเกสรทุกเม็ดเลยนะครับดีไซน์ setting จัดว่าเป็น setting ที่สวยงามเลยนะครับ เหมาะเน้นใส่ติดนิ้วนะครับ ส่วนก้านแหวนด้านล่างก็จะเรียวลงตามดีไซน์ของแหวนของเขาเลยนะครับวงนี้เป็นตัวเรือนทอง สิบแปด เค ทางร้านเช็คเปอร์เซ็นต์แล้วได้ที่ เจ็ดสิบห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ก็ถือว่าเป็นเกณฑ์มาตรฐานตัวเรือนทอง สิบแปด เค นะครับ น้ำหนักรวม หกจุดหนึ่ง กรัมนะครับ ขนาดแหวนเขามาด้วยไซส์ ห้าสิบเจ็ด นะฮะ เวลาสวมใส่ขึ้นนิ้วก็สวยงามแบบนี้เลยนะครับ ถือว่าเป็นดีไซน์ชิ้นงานที่เหมาะใส่ติดนิ้วเลยนะครับ ขนาดความกว้างของหน้าแหวนวงนี้นะครับ ประมาณเกือบเกือบหนึ่งเซนครึ่งเลยนะครับ ก็จัดว่าเป็นแหวนที่ใส่สวยงามใส่เด่นๆกันได้เลยนะครับ ลูกค้าที่สนใจชิ้นงานก็รับไปเลยนะครับคลิปสั้นวันนี้นะครับ สองหมื่นสองพัน บาทนะครับ ท่านใดที่สนใจก็แอดไลน์ที่อยู่บนหน้าจอนี้ทักทายร้านเพชรพลอยมิสุวรรณของเรากันได้เลยนะครับ